โอเคครับทุกคน ทุกคนพอรับ quest โลกก็ การค้าใหญ่ครับซึ่งเราจะมารับ quest กับ พ่อค้าอยู่ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมไปส่ง quest เดี๋ยวก็รู้ว่าหน้าตาเป็นไหนนะที่รับมัน โอเค จะมีจุดจุดจุดสองจุดนี้มันหาง่ายครับ ฮะ จะมีจุดจุดจุดนี้ จุดนี้ ก็คือจุดอยู่ในถ้ำตรงนี้ครับ อยู่ในถ้ำนะ แล้วก็จุดที่ผมจะกำลังจะไปครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายทุกคนอาจจะงงอ่ะ เราจะไปครั้งสุดท้ายให้ดู จุดครั้งสุดท้ายรอแป๊บกำลังวิ่งไป
จุดครั้งสุดท้าย จะตายน้ำครับ วิ่งไปโดยไม่คิดชีวิตเดี๋ยวก็ตายน้ำ ตัวละครนี้ เจอของดีไปฮะ เฮ้ยวิ่งไปไหนวะ
คือไอเนี่ย มันซ่อนไว้ มันไม่เรามาคุยกับคนนี้ ต้องจ่ายถึงจะ ได้ใบค้าอันสุดท้ายมา เข้าใจแล้ว เรามีแล้วไงผมเก็บมาแล้วนี่ เห็นอันนี้ครับ อืม เรียบร้อยซึ่งหินตัวนี้ เก็บได้จากที่นี่ครับ ตรงนี้แล้วก็บินลงนี้ แถวที่เมาส์ผมชี้เนี่ย บินเก็บมันอยู่แถวนี้เยอะแยะครับ งั้นเราก็ teleport ไปตรงนี้ ไปส่ง quest กับคนนี้ โดดลงไปเลย คนนี้ครับ อ่าเจอมาแล้ว เผื่อทุกคนงงไง ผมก็งงอันสุดท้ายแหละผมเลยมาบอกทุกคน โอเค อ่าฝากกดติดตามด้วยครับ บ๊ายบาย